แกงเผ็ดปลากดทะเลใบยี่หร่าค่ะ
Clear River.
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะแกงปลากดค่ะ แกงปลากดทะเลนะคะ แกงเผ็ดปลากดทะเลใบยี่หร่าค่ะ ไปดูกันนี่ปลากดทะเลนะคะ ใบยี่หร่าค่ะ พริกแกงเผ็ด ผงนัวหรือผงชูรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ แค่นั้นละค่ะ ไปแกงกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เลยนะคะ เติมน้ำมันโอลีฟลงไป1ช้อนแกงค่ะ เพื่อผัดพริกแกงให้หอมนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะ1ขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดพริกแกงให้หอมก่อน พริกแกงหอมแล้วนะคะ ปลากดลงเลยค่ะ ปลากด ประมาณครึ่งกิโล ใส่ลงไปเลย เติมน้ำนะคะ ลงไป1แก้ว ปลากดจะได้สุกค่ะ ปรุงรสเลยนะคะ น้ำปลาทิพรสค่ะ2ช้อนแกงใส่ลงไปเลย ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะนี้เนาะ ชิมเลยค่ะ พอดีเลย ถ้าเค็มเกินไม่อร่อย ปลากดทะเลนะคะ เคีย ทำเสร็จแล้วก็เอามาล้างด้วยน้ำส้มสายชูกับน้ำเกลือนะคะ ล้างให้สะอาดจนกว่าจะหายกลิ่นคาวค่ะ ไม่คาวเลย ไม่เชื่อเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ใบยี่หร่าลงเลยค่ะ1ขีดใส่ลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงเผ็ดปลากดทะเลใบยี่หร่านะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปลากดเริ่มมาแล้ว กินปลากดอีกแล้ว